วันนี้ฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมหมวด15ทับ1ว่าด้วยกลไกการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เสนอโดยคุณธริตวรรชรศิลป์และคณะ เพราะทีฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งรัฐประธานว่ารัฐธรรมนูญคือสัญญาประชาคมที่เกิดขึ้นระหว่างประชาชนกับอำนาจรัฐและหากสัญญานี้ไม่ได้เกิดจากเจตจำนงของประชาชนก็ไม่อาจเรียกได้ว่าประเทศนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเพราะหลักการพื้นฐานง่ายๆที่สําคัญที่สุดที่เราต้องร่วมกันปกป้องก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนกว่า8ปีที่ผ่านมาค่ะที่เราอยู่ร่วมกับรัฐธรรมนูญปี60ผลพวงจากคณะรัฐประหารที่ออกแบบมาให้อำนาจรัฐลอยตัว อยู่เหนือประชาชนเราทุกคนต่างเห็นตรงกันแล้วค่ะว่ามันไม่ได้สร้างเสถียรภาพทางการเมืองแต่กลับทําให้การเมืองขาดประสิทธิภาพขาดความโปรง่งใสไม่สร้างความเชื่อมั่นในระบบตรวจสอบทําให้กลไกรัฐขาดความรับผิดชอบและไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนเกิดการใช้อํานาจอย่างช่อฉนตามแรงจูงใจทางการเมืองจนเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศเพราะปัญหาสําคัญที่สุดอย่างหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับปร,ปราบโกงฉบับนี้ก็คือระบบตรวจสอบถ่วงดุลหลักอย่างสารรัฐธรรมนูญและองค์ก อิสระนั้นถูกออกแบบมาให้ไม่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนโครงสร้างอำนาจถูกออกแบบให้อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งสามารถกำหนดชะตากรรมของอำนาจที่มาจากประชาชนและที่สำคัญสามารถกำหนดชะตากรรมของประชาชนคนทั้งประเทศได้ ท่านประธานคะที่ฉันจะขอยกตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นภาพชัดๆง่ายๆในระยะเวลาเพียง2ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเปลี่ยนนาย,ยกรัฐมนตรีไปแล้วถึง3คนซึ่งเป็นผลมาจากคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูญแต่ไม่มีใครในระบบการเมืองนี้ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบว่าการที่รัฐบาลอยู่ได้ไม่นานขาดเสถียรภาพมันส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างไรนโยบายต่างๆที่ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้ก็ขาดความต่อเนื่องฝ่ายราชาการก็เกิดความสับสนในแนวทางการปฏิบัติเกิดความติดข,ขัดล่าช้าในวิธีการงบประมาณนักการเมือง ที่มาจากการเลือกตั้งก็ขาดสมาธิในการทํางานบริหารประเทศค่ะเพาะต้องมานั่งกังวลว่าจะโดนนิติสงครามเล่นงานถูกตัดสิทธิทางการเมืองหรือยุบพักได้ตลอดเวลา ท่านประธานคะเราเพิ่งผ่านการเลือกตั้งอบจที่กกตคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดขึ้นในวันเสาร์ที่แม้ประชาชนทั่วประเทศจะส่งเสียงสะท้อนคัดคา้านว่าไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์คนสมุดปากการร้องเรียนดิฉันมาเป็นจานวนมากค่ะเพราะเขาทํางานโรงงานหยุดวันอาทิตย์วันเดียวผลออกมาคือมีผู้ใช้สิทธิ์เพียง5 0อร์เลดลงกว่าครั้งก่อนถึง10%แต่กลับไม่มีใครต้องมาแสดงความรับผิดชอบค่ะกกตถูกตั้งคาถามก็ไม่มีคาตอบท,ทั้งที่การเลือกตั้งท้องถิ่นส่งผลอย่างมากต่อปากท้องของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนั้นๆ ฒนาสาธารณขั้นพื้นฐานที่ส่งผลต่อชีวิตประจําวันของทุกคนแต่ก็เป็นกรกะตอเองที่สร้างอุปสรรคในการมีส่วนร่วมของทุกคนไม่แนมซ้ํายังขาดความน่าเชื่อถือในการบริหารการเลือกตั้งค่ะย้อนไปปี6 2ที่มีการปรับสูตรคํานวณสสบัญชีรายชื่อหลังการเลือกตั้งจนกระทบต่อจํานวนเก้าอี้ของสสในรัฐสภาหรือจะเป็นการจัดการเลือกตั้งสวที่ขาดความโปร่งใสยอย่างชัดเจนก็เป็นกรกะตอเองที่ทําให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นในการเลือกตั้งเกิดวิกฤตศรัทธานในระบบผู้แทน หรือจะเป็นองค์กรตรวจสอบทงดุลหลักค่ะด้านการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันอย่างปาปชอสอตอง,งอที่ถูกตั้งคําถามหนักเรื่องความเท่าเทียมการปฏิบัติตน2มาตรฐานคดีข,ของผู้มีอำนาจไม่คิดจะแตะล่าสุดก็มีเหตุการณ์ที่ประชาชนทั้งประเทศได้เห็นในคลิปแล้วว่าประธานปาปชไปเข้าพบประธานรัฐสภาเป็นการส่วนตัวจนเกิดคําถามถึงความเป็นอิสระขององค์กรตรวจสอบสูงสุด หรือแม้แต่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินค่ะที่ตรวจสอบการใช้เงินของภาครัฐทุกบาททุกสตางค์เข้มงวดทุกระเบียบนิ้วแต่เหตุการณ์สำนักงานตึกตัวเองถลม่มจนมีผู้เสียชีวิตหลายสิบรายก็เป็นการเปิดแผลให้เราได้เห็นถึงการจัดซื้อจัดจ้างที่ค้านต่อสายตาสาธารณะขององค์กรเองแล้วเหตุการณ์นี้ก็ยังไม่ได้มีใครในหน่วยนะหน่วยงานต้องมาแสดงความรับผิดชอบอย่างเป็นรูป,ปธรรม,มซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เมื่อคำวินิจฉัยทางการเมืองมีค่าน้ำหนักเท่ากับการยกเลิกเสียงเลือกตั้งประชาธิปไตยของเรากำลังถูกถอนรากองค์กรอิสระที่ไม่อิสระไม่ได้ทำหน้าที่เป็น,นกลไกตรวจสอบนะคะแต่กลายเป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจของคนบางกลุ่มท่านประธานหากเราย้อนกลับไปถึงบทบาทหน้าที่ที่มาของสารรัฐมนูลและองค์กรอิสระนั้นล้วนเกิดมาจากรัฐธรรมนูญปี40ด้วยเจตจำนงสำคัญค่ะที่ต้องการให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมีระบบตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของรัฐบาลและหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนจึงได้มี การออกแบบกลไกลต่างๆออกมามากมายทั้งสารรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญพิทักษ์สิทธิ์ของประชาชนตามหลักประกันที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ออกแบบกลไกกกตปปชสตงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนผู้ตรวจการแผ่นดินที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของรัฐเพื่อลดการผูกขาดอำนาจทางการเมืองป้องการการทุจริตคอรัปชันปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็คิดว่าหากเรามีตุลาการองค์การตุลาการรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระที่มีความเป็นอิสระมีความเป็นกลางแท้จริงจะสามารถทําให้การเมืองไทยพระนาต่อยอดไปได้ก็เลยออกแบบกลไกการได้มาซึ่งตุลาการสารัฐธรรมนูญ อย่างเป็นระบบที่ถอยห่างจากอำนาจทางการเมืองแต่เชื่อมโยงกับประชาชนผ่านสวค่ะสมาชิกวุฒิสภาขอสไลด์ขึ้นเลยนะคะ รัฐธรรมนูญ40เป็นปีแรกที่มีการวางโครงสร้างสำนูนอย่างจริงจังจะเห็นว่าตุลาการมีที่มามาจาก3สายมาจากสายที่ประชุมใหญ่สาลดีกามาจากที่ประชุมใหญ่ตุลาการสารปกครองสูงสุดและมาจากผู้เชี่ยวชาญสายวิชาการที่จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาขึ้นมาค่ะแล้วเสนอให้วุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนร้อเอร์เซ็ให้ความเห็นชอบต่อมาในรัฐมนุนปี50ค่ะท่านประธานโครงสร้างยังคงคล้ายเดิมแต่มีการเปลี่ยนแปลงสําคัญ2เรื่องก็คือเพิ่มเติมตัว แทนองค์กรอิสระเข้ามาในคณะกรรมการสรรหาและเปลี่ยนจากวุฒิสภาผู้ให้ความเห็นชอบที่เป็นคนที่มาจากประชาชนร้อยเปอร์เซนต์นั้นเป็นครึ่งหนึ่งมาจากการเลือกตั้งครึ่งหนึ่งมาจากการสรรหาสุดท้ายแล้วท่านมูญฉบับปัจจุบันปี60ค่ะมีการเพิ่มสัสดส่วนผู้ทรงคุณวุฒิสายราชการเข้าไปเป็นสี่สายแต่สิ่งสําคัญที่สุดคือมันถูกตัดขาดออกไปจากอํานาจของประชาชนโดยสิ้นเชิงเพราะอานาจในการคัดเลือกตุลาการต้องมาจากความเห็นชอบของวุฒิสภาทั้งหมด ที่มาจากการแต่งตั้งของคสช250คนค่ะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประชาชนแม้แต่คนเดียว โครงสร้างที่เปลี่ยนไปทั้งหมดนี้นะคะจะเห็นภาพชัดเจนว่าอำนาจในการคัดเลือกตุลาการสามนูนรวมศูนย์อยู่ที่วุฒิสภาความยึดโยงกับประชาชนลดลงทุกครั้งจากการมีรัฐประหารจากเดิมวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหลือกลายเป็นว่าครึ่งหนึ่งเลือกตั้งครึ่งหนึ่งสรรหาสุดท้ายถูกแต่งตั้งทั้งหมดโดยคณะรัฐประหารแม้ใน,นปัจจุบันเราจะมีสวชุดใหม่ค่ะแต่วิธีการเลือกก็ยังไม่ใช่การเลือกตั้งโดยประชาชนอยู่ดีแต่เป็นการเลือกกันเองในหมู่ผู้สมัครเท่านั้น สไลด์ลงได้เลยนะคะองค์การค่สุดท้ายปลายน้ําแล้วกระบวนการสัญหาก็ต้องจบที่สอวอเหมือนกันทั้งหมดเราเห็นปัญหาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆองค์กรอิสระมีอํานาจสูงมากชี้ผิดชี้ถูกให้คุณให้โทษได้ตามอําเภอใจทําอย่างนั้นไม่ได้เราเลยต้องมีกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลรัมลุนปี40-50ถึงมีกลไกการตรวจสอบค่ะแต่รัมนุนฉบับปัจจุบันถอดกลไกการตรวจสอบถอดถอนจากสวสสและประชาชนออกไปนี่คือปัญหา สิ่งนี้พิสูจน์ได้เห็นได้ชัดถึงสมการที่ว่าท่านได้รับอํานาจมาจากใทรท่านจะใช้อํานาจรับใช้คนน,นั้นผลของมันก็คือเราได้เห็นการตีความกฎหมายที่ขัดต่อสามัญสํานึกทางประชาธิปไตยเราเห็นการยุบพักการเมืองที่ผ่านการเลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชนหลายสิบล้านคนเห็นการตัดสิบผู้แทนของประชาชนโดยที่ประชาชนไม่มีอํานาจไม่มีช่องทางใดๆใ,ใ,ในการตรวจสอบถ่วงดุลกลับเลยหรืออย่างกรณีล่าสุดเราเห็นคําวินิจฉัยของสาลรัฐธรรมน,นูญค่ะที่ออกมากําหนดวิธีการจัดทํารัฐธรรมนูญใหม่เขียนไว้ด้วยว่ารัฐสภาไม่สามารถให้ประ ประชาชนเลือกผู้ล่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงซึ่งเป็นการให้ความเห็นเพิ่มเติมเองไม่ใช่การตอบคําถามที่เกิดข้อขัดแย้งในรัศสภาด้วยซ้าเกิดเป็นข้อสงสัยค่ะว่าสารรัฐธรรมนูญกําลังใช้อานาจล้นเกินหรือไม่สารรัฐธรรมนูญได้รับอํานาจมาจากรัฐธรรมนูญแต่กลับมาสั่งผู้ทรงอํานาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญในบอกในระบอบประชาธิปไตยก็คือประชาชนเสียเองดิฉันจึงไม่แปลกใจค่ะที่ประชาชนมีคําถามกันอย่างแพร่หลายว่าเรามีสารรัฐธรรมนูญเอาไว้คุ้มครองรัฐธรรมนูญหรือ เพื่อคุ้มครองอำนาจของใครสิ่งที่ทรงอำนาจจริงๆแล้วคือสารรัธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญกันแน่ มันเป็นองค์กรที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินชี้ขาดทางการเมืองแล้วยังมีผลผูกพันทุกองค์กร,รเผชิญหน้าโดยตรงกับอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งอย่างนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารแต่กับขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเพราะไม่ได้มีส่วนใดเกี่ยวข้องกับประชาชนเลยนี่คือเหตุผลค่ะว่าทำไมเราต้องมาออกแบบการเมืองใหม่ผ่านการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยกันเพื่อพาเราทุกคนก้าวออกจากกลุ่มดำทางการเมืองนี้ที่เราต่างยอมรับร่วมกันค่ะว่ารัฐธรรมนูญปี60ที่หลายๆท่านเรียกกันว่าเป็นฉบับป่าโปรงเนี่ยเป็นอุปส จากต่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมศารฐธรรมนูญและองค์กรอิสระไม่สามารถเป็น,นกลไกตรวจสอบถ่วงดุลเพื่อสร้างนิติรัฐนิติธรรมไม่สามารถสร้างเสถียรภาพทางการเมืองและปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ตามเจตจำนงแรกเริ่มในการก่อตั้งขึ้นมาดิฉันจึงอยากขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านในที่นี้โหวตรับร่างจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับพักประชาชนที่จะเป็นประตูไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยการออกแบบกลไกให้สภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมาจาก ประชาชนยึดโยงจากประชาชนได้มากที่สุดบนข้อจํากัดที่เรามีเพื่อแก้ไขโครงสร้างอานาจทําให้ทุกองค์กรตอบสนองต่อประชาชนไม่ใช่อยู่เหนือประชาชนเพราะรัฐมนูลคือข้อตกลงร่วมกันของทุกคนค่ะเป็นบ้านที่เราทุกคนต้องร่วมกันสร้างประชาชนต้องรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของเพื่อให้เราทุกคนร่วมกันปกป้องรักษาและยืนหยัดในคุณค่าอย่างแท้จริงขอบคุณค่ะ